ไงน้องรักก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับผม ก็วันนี้มีข่าวดีนะ พี่ก็จะมาแจกรหัสนะครับผม แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับผม ทุกคนหรือน้องรักของผมเนี่ย ต้องติดตามผมถึง100ผู้ติดตามนะครับผมตอนนี้ก็80กว่าคนแล้วนะ อีกหน่อยๆเองนะครับผมก็จะถึง100ผู้ติดตามแล้วนะครับผมก็ฝากน้องรักทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และดันผู้ติดตามให้ถึง100ผู้ติดตามนะครับผมและผมจะแจกรหัสให้นะ โอเคก่อนที่เราจะไป แบบดูรหัสกันเนี่ยเราไปสุ่มผลก่อนดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็มาสุ่มกาชากันก่อนเลย กดเลยครับผม สุ่มผลปีศาจซื้อเลย มาดูนะครับผมจะได้ผลอะไร ผมว่าทรงนี้แม่งมาหลักล้านชัวร์เลย เตรียมพร้อมครับผมเปิดเฮ้ย เฮ้ยน้องรักผลสั่นว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรตึงผลหลักล้าน ผลสั่นครับน้องรักดูเต็มตาดู นี่เป็นไงเก็บเลย จัดเก็บ เป็นไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าร้านขายปีศาจเนี่ยขายอะไรบ้าง กดไปดูก่อนมีอะไร ก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีผลอะไรขายเลยเหรอวะ ไม่มีเลยโหยเฮียรอบนี้เกลือจัดอ่ะน้องรัก เกลือเกินราคารอบเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราแบบ มาดูดีกว่านะ <laughs> ท่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยท่าอะไรวะโคตรเท่เลยวะ <laughs> เฮียโคตรเท่เดี๋ยวเราแบบหาเปลี่ยนที่นั่งนั่งดีกว่า เนาะดูท่าดิ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนที่นั่งดีกว่า นั่งตรงนี้แล้วกันโอเค โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะดูรหัสเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามด้วยนะติดตามพี่ถึง100ไลค์นะเอ้ยไม่ใช่ดิ100ผู้ติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราดูรหัสเลย รหัสนี้ก็มีดาบมิดไนท์แล้วก็เรนโกคุนะ เป็นดาบเรนโกคุแล้วก็เซเบอร์ แล้วก็มีซันไดวันโด แล้วก็ดากอนไทเดน เอ้ยมีดาบซูแคนเกต้าเอ้ยไม่ใช่ ดาบบุ๊กแล้วก็คาบูชะ แล้วก็มีพวกหมวกแต่งนะครับแล้วก็มีผลสั่นที่เราสุ่มได้มาเมื่อกี้นะเนี่ยผลสั่นแล้วก็ผลแมกมาผลบาเรีย ผลวิญญาณผล น้ำแข็งเฮ้ยมีดาร์กแฟดมินด้วยเห็นปะทำกีตาร์บุ๊กได้ทุกคน เอาไปทำกีตาร์บุ๊กได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรหัส แล้วก็รหัสนี้เนี่ยเป็นโมจิด้วยนะทุกคน ลองดูเห็นปะโมจิเป็นไง แล้วก็เป็นหมัดก๊อตเอ้ยไม่ใช่ดิ หมัดซุป V1 นะ ไม่ใช่หมัดก๊อตนะครับแล้วก็โมจิ มาร์ทไม่ครบนะ ไม่รู้ตื่นหรือเปล่าแล้วก็ ดาบมีดาบแล้วนะเดี๋ยวเราไปทำโซโลเอ้ยดาบ3โซโลได้นะเนี่ยดาบ3เล่มอ่ะมีเซนไดกับวันโดนะครับผมขาดแค่ซูซุยนะ หาซูซุยมีอีกเล่มหนึ่งก็ทำ3ดาบได้เลยนะทุกคน โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะสลับรหัสมีใครมานั่งข้างเราด้วยนะ <laughs> นะอยากดูผลเหรอ เอาไปแล้วเอาไปไหนแล้วนะ โอเคเดี๋ยวนี้ก็เป็นดาบซันไดนะเดี๋ยวเราแบบไปหา test ผลดีกว่า ว่าผลโมจิของเราเนี่ยจะตื่นหรือเปล่านะทุกคน ดู เป็นไงโคตรเท่ ไม่มีสีฮาคินะทุกคนเนี่ยแต่สีฮาคิเต็มตัวนะ ฮาคิคือเต็มตัวฮาคิ max แล้วนะทุกคน อุ้ยกระตุกจัดโอ้โหกระตุกเกิน โอ้ยตกจัดอะน้องรักดูดิ หืยโคตรปิง เดี๋ยวผมแบบขอปรับภาพนิดนึงนะให้มันแบบ smooth smooth หน่อย โอเคปรับมาสักหนึ่งเลยมันจะได้แบบ smooth หน่อยโอเค เดี๋ยวลองหันดิโหลื่นปื๊ดเป็นไง โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test ผลโมจิดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะน้องรักมันจะตื่นหรือเปล่านะ โอเค skill Z skill แรกครับผม ปุยเฮ้ยไปไหนมาละเนาะ <laughs> แม่งมารับเฉยเลย งงว่ะ skill X ก็เป็นการมัดแล้วก็โยนไปนะครับผม skill C ก็จะเป็นการหมุนตัวไปแล้วก็ทุ่มนะประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมอนมันดึงเราโอ้โหดึงแม่งโคตรไกลเลยมอนอะไรวะโอเคต่อไป skill F นี่หมุนโหยโดนัทหมุนได้เฮ้ยอะไรวะเฮียท่าโคตรกวนตีนเนี่ยทุกคนดูดิเฮียโคตรขำอะ <laughs> ดูดิ อะไรวะเนี่ย โคตรขำอะทุกคนดูดิ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบ skill Z ใหม่นะว่าจะเป็นไง ลองเลยปึ๊บเฮ้ยอ๋อมันจะปล่อยหมัดไปนะครับผมพอโดนศัตรูมันก็จะพุ่งไปนะ skill X ก็จะเป็นการมัดตัวแล้วโยนทุ่มนะครับผม skill C ก็จะหมุน ต้องหมุน อ๋อ skill C ก็จะโดนทุ่มนะครับผมถ้าเกิดหมุนไปโดนศัตรูก็มันก็จะทุ่มลงนะครับผมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็หมัด God ดูนะหมัด God skill Z เอ้ยมัน skill C นี่ครับกดค้างก็จะย่ออย่างนี้แล้วพุ่งต่อยเข้าไปนะครับผมโอ้โหไปต่อยโคตรไกล เป็นไงต่อยไกลเกิน skill Z นะครับผม นี่ต่อยรัวนะครับผม แล้วก็ skill X นะ skill X ก็จะเป็นการแบบปล่อยลมแบบทุ่มออกมาแบบปั้งเลยนะทุกคน แล้วก็ดาบซันไดก็ มาร์ไม่ครบนะครับคาบิชะก็มาร์ไม่ครบ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครได้รหัสนี้ไปก็ต้องไปทำแบบเพิ่มหน่อยนะครับผมหาของแต่งทำมาร์เองนะครับผม ก็รหัสนี้โมจินะ ก็รหัสแต่โมจินี้ไม่ตื่นนะครับทุกคนสำหรับน้องรักที่ใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามนะครับผมให้ถึง100 subscribe นะครับผม และ ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะผมย้ำนะกดติดตาม เพื่อที่จะได้รหัสนะครับผมพอถึง100ผู้ติดตามเนี่ยเดี๋ยวผมมาแจกนะครับผมแจกแน่นอนนะครับผมใครมาเร็วก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับน้องรักเจอกันใหม่
Am is a man.